ซิลิแมกซ์คืออะไร มีประโยชน์กับพืชอย่างไร ไปดูกันค่ะ ซิลิแมกซ์คือสารซิลิคอนที่ละลายน้ำในรูปของซิลิคอนไดออกไซด์ พืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่ายกว่าซิลิคอนทั่วไปที่ละลายน้ำได้น้อย พืชจึงนำไปใช้ประโยชน์ได้น้อย ซิลิแมกซ์จะทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันให้กับพืชจากเชื้อและแมลงศัตรูพืช และยังช่วยให้พืชต้านทานต่อความเครียดได้ดีขึ้นค่ะ
ประโยชน์ของซิลิแมกซ์ที่มีต่อพืช ช่วยให้ผนังเซลล์พืชแข็งแรงขึ้น ทนทานต่อสภาพแวดล้อม ลดการเข้าทำลายของโรคพืช ลดการเข้าทำลายของแมลงศัตรูพืช เช่น เพลี้ยอ่อน ไรแดง และแมลงหวี่ขาว ช่วยให้พืชทนต่อสภาวะความเครียด เช่น ความแห้งแล้ง อุณหภูมิสูง แสงแดดจัด และความเค็ม ช่วยเพิ่มการดูดซึมน้ำและสารอาหารต่างๆของพืชจากดิน ช่วยลดการสูญเสียน้ำของพืช ช่วยควบคุมกลไกการคายน้ำของพืชไม่ให้มีอัตราที่สูงเกินไป ช่วยเพิ่มผลผลิตและช่วยให้ผลผลิตมีคุณภาพดี
สำหรับอัตราการใช้และวิธีการใช้ซิลิแมกซ์สามารถใช้ได้ตั้งแต่ ห้าสิบ ซีซี ถึง หนึ่งร้อย ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วทรงพุ่มได้เลยค่ะ
หากท่านใดสนใจหรือมีข้อสงสัย สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ